สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ แนวทางหวยฮานอยของทางช่องเลขพาเฮง จะให้แนวทางเป็นแบบรวมนะครับ ก็จะมีแนวทางหวยฮานอยเฉพาะกิจ หวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยปกติ และก็หวยฮานอย VIP นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวาน ผลของเมื่อวานนะครับ เฉพาะกิจออก 356 08 นะครับ เด่นรูดวิ่งหลัก 3 นะครับ 3 ไปหลักร้อย 56 กับ 08 ไม่มีที่ตัดให้นะครับ ในตารางวันกับสถิติมาครบนะครับ 356 พิเศษออก 110 15 หลัก 1 ไม่มีในเด่นรูดวิ่งนะครับ ปกติออก 239 60 เข้าเด่นรูดวิ่ง 239 นะครับ เด่นรูดวิ่งมาครบนะครับ ตัวเด่น มาที่ชุดรองนะครับ 39 ตัวตรงนะครับ ในตารางวันกับสถิติก็มาครบนะครับ 239 39 ก็เป็นตัวเด่นใน 4 ชุดเด่นนะครับ ตัวเจาะนะครับที่แอดตัดให้ 2 ตัวเด่น 2 ตัวเจาะนะครับ แอดให้ 539 นะครับ ติดไปหลักร้อย 60 หลัก 6 ไม่มีในเด่นรูดวิ่งนะครับ แต่ในตารางวันกับสถิติมี 60 VIP ออก 318 31 ก็เด่นวิ่ง 3 นะครับ แต่ในชุดรองหลัก 3 ไม่มี 31 นะครับ รับของหวานเข้ามา 1 ชุดนะครับ ตัวเจาะนะครับเมื่อวาน เดี๋ยววันนี้เรามาตามกันต่อนะครับ แนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 นะครับ แนวทางหวยฮานอยจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยฮานอย แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ 341 นะครับ เด่นรูดวิ่งตามกำลังวันกับสถิติย้อนหลัง หลัก 3 หลัก 4 หลัก 1 ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นของหลัก 3 สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ เพื่อความบันเทิงเท่านั้น หลัก 3 ก็จะมี 30 35 37 38 39 นะครับ ไปก็จะเป็นจุดเด่นของหลักสี่นะครับ แนวทางตัวเลขที่นำมาแบ่งปันนี้ พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ คลายอารมณ์ จุดเด่นหลักสี่ก็จะมี 40 41 43 47 48 นะครับ ต่อไปก็จะเป็น รองนะครับ รองหลักหนึ่ง แนวทางตัวเลขมีเข้ามีไม่เข้านะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชุดรองหลักหนึ่งก็จะมี 10 13 15 17 19 นะครับ ต่อไปเราไปดูตัวเลขในตารางวันกับสถิตินะครับ เลขในตารางวันกับสถิตินี้สามารถนำไปใช้กับแนวทางหวยฮานอยอย่างอื่นที่แอดไม่ได้ให้ได้นะครับ ลองดูสถิติย้อนหลัง เลขในตารางวันกับสถิติก็จะมี 830 417 นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ พิจารณาเลือกนำไปใช้ ไปก็จะเป็นชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวอาจจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ 4 จุดเด่น วานเข้ามา 1 ชุดนะครับ 4 จุดเด่น 3 ตัวก็จะมี ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพราะท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน 3 ตัวก็จะมี 437 847 943 417 นะครับ 4 ชุดเด่น 2 ตัวเด่นตัวเจาะก็จะเป็น 37 47 43 17 นะครับ ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัลและขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ